สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกับอีจันอีกแล้วนะคะเลยาชาแนลชนีมีช่องนะคะสาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นลอยคนปล่อยเป็นแสน No gimmick just real sass นะคะ หรือว่าเรื่องจริงไม่จกตานะคะ วันนี้เลยาจะมาพูดเรื่องอะไรจะมาพูดเรื่องสัตว์โลกน่ารักหรอ หรือว่าจะมาพูดเรื่องคำพังเพยคำสุภาษิตดีนะ เออ ก็ขึ้นต้นด้วยคำพังเพยก่อนละเนาะคำพังเพยคือการเปรียบเปรยเนาะคำว่าช้างช้าเท้าหน้านี่ สำหรับภาษาไทยเพิ่นเอาไว้ใส่เรียกกับ อ่าในนิยามของคำว่าครอบครัว ช้างเท้าหน้าก็เปรียบเสมือนตัวผัวตัวสามีตัวผู้นะคะ ผู้ที่จะนำพาชีวิตเราไปนะคะอันว่าสิพาก้าวย่างไปทางใดไปทางที่เจริญหรือทางดังใดจังสี่ใดๆก็ส่วนมากก็จะมุ่งเน้นไปมุ่งเน้นว่าซั่นมุ่งเน้นไปทางที่เจริญก้าวหน้าเนาะพี่น้องหรือว่าพาทำมาหากินปกป้องลูกเมียเนาะส่วนอีตัวเมียนี่ตัวเมียนี่ก็จะเป็นช้างเท้าหลังนะคะ ช้างเท้าหลังคืออะไรเป็นผู้คอยเดินตามหรือสนับสนุนให้ เนาะพี่น้องสมมติว่าผัวมีหน้าที่การงาน ดีเลิศประเสริฐศรีเมียก็เป็นทัพหลังคอย support ผัว <laughs> อะไรประมาณนี้ นี่คือคำเพังเพยประมาณนี้ แต่ไม่ใช่ ว่า จะเป็นแค่ช้างเท้าเปล่านะ เออ บางคนอาจจะเป็นช้างเท้าเปล่า แล้วไม่ acting ว่าตัวเองเป็นทางเท้าหน้า วันวันมีแต่โปรเจกต์ร้อยแปดแสนนะจ๊ะ แล้วเงินอยู่ไส เงินไปเอากับช้างเท้าหลัง เออ เงินไปเอากับช้างเท้าหลัง เพราะฉะนั้นน่ะ คำว่าช้างเท้าหน้ากับคำว่าแมงดามันแตกต่างกันมากเลยเนี่ย เออ ต้องแยกแยะนะคะ บางทีก็ร้อยพันโปรเจกต์แล้วมาแอบแอบว่าฉันเป็นช้างเท้าหน้าไม่ได้นะคะ ฉันจะนำพาเธอไปนู่นนี่ <coughs> ว่าตุยว่าพื้นคนละไอคอกคอกอืม อัน เจ้าของเป็นแมงดาสิไม่แอบแออ้างว่าเจ้าของเป็นอ่างสร้างสาวนานว่าแมนได้หญิงสาว มีแต่โปรเจกต์ร้อยพันโครงการ อืม ไม่ success สักอย่าง มาแอบแอตีเนียนว่าตัวเองเป็นช้างเท้าหน้า งวกใส่ง่วโง่ขัว เงินแม่ เอาเงินมาเด้อ ซื้อเกือบเยอะอยากได้เกือบสองคู อยากเฮ็ดนาเด้อ เอาเงินมา สร้างอันรายการนั่นรายการนี่ สร้างกิจการนั่นกิจการนี่ เคลียร์เมียทั้งหลังเอาเงินมาเฮ้ยเงินมาเงินมา อันนี้ไม่เรียกช้างเท้าหน้าค่ะ เขาเรียกช้างไม้เอาไว้ตั้งโชว์หน้าร้านนะคะ เอาไว้ตั้งโชว์ มีประโยชน์แค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าช้างเท้าหน้าค่ะ ใช้คำว่าแมงดา แมงดานะคะ มันแตกต่างกันมากนะคะ เออ หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้ แมงดามันเลิศไป ปริง ปริง เพราะว่าแมงดามันตำใส่น้ำพริกได้ ใช่ไหม เออ แมงดามันมีประโยชน์ก็คือตำใส่น้ำพริกกินอร่อยมาก แต่ปลิงไม่มีประโยชน์เลยจ้า มีแต่ดูดเลือดดูดเนื้อ มีแต่ดูดเลือดดูดเนื้อจ้าปริงนะจ๊ะระวังเลือดเบิดน่ะ ปลิงมันก็จะหลุดออกเองนะคะ มันจะหลุดปกออกไปเลยค่ะ มันก็จะหลุดปกออกไปเลยค่ะ โอ้ยน้องสาวสังส่งข้อความมาอย่างกำลังเว้าพื้นคนแสบๆอยู่กับส่งข้อความมาอีกแล้วเนาะแต่นายอัน <coughs> แต่มันตลกตรงไหนหูป่ะพี่น้องตลกตรงที่อันผัวปลิงนี่ก็ยังมาแบบว่ามีหน้ามายืนแล้วบอกว่าผมเป็นช้างเท้าหน้าผมจะนำพาชีวิตให้คุณเจริญรุ่งเรืองจะเลื่อนหัวบหัวบหัวบไม่ได้ว่าไผเด้เนี่ยพูดถึงวันนี้มาพูดเรื่องเรื่องสัตว์โลกน่ารักแล้วก็มาพูดถึงคำสุภาษิตพังเพยอันนี้ไม่ได้ว่าใครเด้แม่นบออืมอันนี้มันเล่าสู่กันฟังเพราะว่าคำสุภาษิตพังเพยมันก็ได้ยินมาแต่ดนเนาะพี่น้องเนาะเออผู้ใดก็รู้จักเพราะนั้นเธอจะไปเคลมเอาเองไม่ได้เด้ ห้ามไผมาเคลมเด้อืมอย่ามาเคลมนะจ๊ะเพราะมันเป็นเด็กๆน้อยๆเบบีเขาก็เรียนมันปสองปสามปสี่ปขี้ไก่เนาะเออแหมอืมอย่ามาอันมูเจ้าอย่ามาโยงเด้คอยว่าว่าคอยว่าให้ผู้นั้นผู้นี้เอออย่ามาโยงเด้ เอฟ ซี ตัวดีว่าหยอกหยอก เอฟ ซี ผู้น่ารักของฉันดอกจ้าเออเว้านัวหัวมวนเนาะอืมยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะคะถึงแม้ว่าผู้หญิงผู้ชายจะเดินคู่เคียงคู่กันมันก็ต้องศีลเสมอกันเนาะอันคนสิเป็นผัวเฮานี่หรือว่าสิเป็นสร้างเท้าหน้าเท้าหลังเท้าขางหรือยางเคียงข้างไปมันก็ต้องศีลเสมอกันถ้ามีผู้ใดศีลด้อยกว่าหมู่อันได้ผู้ชายผู้ชายมาเกาะมากินอยู่ซื่อๆนี่โอ๊ยเขาก็บ่เอาแล้วเขาก็นอนเปิดพัดลมใส่สำบายพู้นแล้วเออแม่นบ่ล่ะข่อยบ่เฮ็ดเด้อถ้าเป็นข่อยน่ะนะอืมเป็นข่อยบอกว่าเปิดพัดลมเซยจุ๋ยอืมอันกินมูนผัวเก่านอนเซยเตเว้ยอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนพู้นแล้วข่อยอืมอันนี้ข่อยเว้าถึงว่าดอกว่าเออบ่ได้โยงหาไผเด้อนี่อย่าโยงนะอย่าโยงนะเออ <coughs> โอ้ยแต่อยากหัวข่อยค้ำพี่น้องข่อยค้ำข่อยค้ำซื่อๆข่อยคิดพอคำพังเพยคำสุภาษิตเนาะเพอบางเทื่อนกับบ่ได้ใช้ได้เสมอไปนั่นนะบางคนนั่นอ่ะไอ้ผัวนั่นเป็นเกาะอยู่คือปิงนี่ก็สิมาว่าอันยกย่อปอปั่นให้ผัวเขียนบทละครให้ผัวว่าผัวเป็นช้างเท้าหน้าไม่ได้นะมันใช้ไม่ได้ใช้ไม่ถูกต้องบอกน้องปลิงน้องปรสิตน้องแมงดาไม่เอาไม่ให้แมงดาน้องปรสิตอะไรอย่างนี้น้องสูบอย่างนี้เออต้องเรื่องอย่างนี้เออไอ เขาเรียกอะไรนะ ต้องอันนี้ เครื่องสูบน้ำประมาณนั้นเนาะเออ ไม่ใช่ช้างเท้าหน้านะจ๊ะ ดังนั้นถ้าผู้ใดเจอผัวแมงดานะคะ ก็อย่ายกย่องว่าเป็นช้างเท้าหน้าเด้อเรียกตามจริงไปเลยว่าช้างเท้าเปล่านะคะ คืออยู่ไม่มีอะไรสักอย่างนอกจากสองเท้าที่เดินอยู่ในที่ของบ้านเมียเนาะเก๋ๆอย่าอวยกันคักหลายค่ะ ฝากไว้ให้คิดทุกคนเด้อจ้ะเด้อสุดท้ายอย่าลืมอยู่บ้านเดียวกับช้างเท้าหลังตัวอันเขาเอิ้นว่าหยังอย่าลืมอยู่กับช้างเท้าหน้าตัวจริงเด้อจ้า อืม ผู้ใดหูว่ามันตีนเปล่าก็ฟ้าวเคลียร์มันออก หรือว่ามันเป็นปลิงก็ฟ้าวหาไม้มาเคลียร์ออกขี้คร้านบ่อยากบายย้านขี้เดียดก็เอาไม้เอาไม้พี่น้องเอาไม้มาต่อยต่อยต่อยออกก่อนก่อนมันสิดูดเลือดเฮาเบิดแม่นบ่ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ กระชับฉับไวเออเริ่ม feel กลับมาแล้ว feel เริ่มกลับมาแล้วจ้า โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย